ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องเจด้าพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานปทุมนคราช บ้านบัวป่า นะคะ วันนี้เรา วัน นี้เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มากันนะคะ บรรยากาศ นี่ก็คือเย็นแล้วนะคะ นี่เป็นวันที่ แปดนะคะ แปดสิงหา แล้วจะพาไปดูขันน้ำมนต์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ ปู่กับย่านะคะ ปู่ปทุม ศรีสุโธนะคะ นี่เป็นขัน มนต์งวดนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ไอ้ไข่ปทุมนคราชนะคะ ไปดูขันน้ำมนต์ไอ้ไข่กันนะคะ ของงวดนี้ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม